ถ้าเราเปลี่ยนนะเราเข้าใจเขาปุ๊บเนี่ยมันเป็นกุศลใหม่ทันทีเลย เราเนี่ยได้กุศลใหม่ทันทีเลยเพราะกุศลนี้ก็จะไปดลใจให้เกิดเหตุการณ์ใหม่เขาก็จะเปลี่ยน เพราะพลังสันนิธานมีจริงไงเพราะเราโง่เขาจึงโง่ เพราะเราโง่เขาจึงโง่ คุณนั่นแหละทำให้เขาโง่ เพราะคุณโง่คุณก็ไปเหนี่ยวนำพากันโง่ไง ก็พระพุทธเจ้าตรัสอ่ะถ้าคุณมีกามมีพยาบาทมีเบียดเบียนก็ไปทำให้เขามีกามมีพยาบาทมีเบียดเบียนแล้วกามพยาบาทเบียดเบียนมันดับปัญญาไหมปัญญาดับปัญญา พระเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วอ่ะ ก็คุณนั่นแหละโง่ก็ไปทำให้คนอื่นโง่ตาม แล้วคุณก็ไปโทษเขาว่าเขาโง่ แล้วใครทำให้เขาโง่ก็คุณนั่นแหละทำให้เขาโง่ ถ้าคุณลดกามลดพยาบาทลดเบียดเบียนไปได้เป็นไงคุณล้างได้ คุณก็ หายโง่นะคุณก็ฉลาดนะใช่ไหมก็ไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเขาฉลาดตามพระพุทธเจ้าถึงบอกใครที่ ไม่มีใครที่ลดกามลดพยาบาทลดเบียดเบียนก็จะทำให้คนอื่นลดกามลดพยาบาทลดเบียดเบียนได้ในสันนิธานสูตรแล้วก็พอ ลดกิเลสพวกนี้ได้เป็นไงปัญญาเกิดใช่ไหม ก็คุณนั่นแหละจะเป็นคนทำให้คนอื่นเขาจะเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีคนอื่นจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีจำไว้นะ ถ้าเราเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีคนอื่นจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี นี่คือสัจจะ ใช่ไหม เราเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีก็ทำให้คนอื่นเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีอีก แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีคนอื่นจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี นี่มันคือสัจจะอย่างนี้ ส่วนจะดีมากดีน้อยก็แล้วแต่เขา เขาจะดีขึ้นเลย อย่างมากก็ชั่วน้อยลง ใช่ไหมแทนที่เขาจะชั่ว10เขาจะชั่ว9ดีขึ้นไหม เขาดีขึ้นนะ แทนที่เขาจะชั่ว10เขาจะชั่ว9จริงๆ ถ้าเราพัฒนาเราให้ดีขึ้น ในพลังสันนิธาน ยิ่งใหญ่นะแล้วเราจะเห็นปาฏิหาริย์เอ๊ะพอเราเปลี่ยนทำไมเขาเปลี่ยนเอ๊ะพอเราเปลี่ยนทำไมเขาเปลี่ยนเอ๊ะพอเราใจเย็นเขาก็ใจเย็นเอ๊ะพอเราเข้าใจเขาก็เข้าใจ แต่ก่อนเราไม่เข้าใจเขาเรานึกว่าเราเข้าใจเขา ที่ไหนได้เราไม่เข้าใจเรา เขาไม่เข้าใจเราเรานี่เข้าใจเขานะเขาคิดมุมดีมุมนั้นมุมนี้โอ้ยเขาคิดดีมุมนั้นมุมนี้มันคิดได้ดีมุมนั้นก็จริงแต่มุมของเราทำไมเขาไม่ฟังเราบ้างเขาไม่ฟังเราบ้างเรานี่เข้าใจเขาแต่เขาไม่เข้าใจเราเลย แต่แท้จริงเราไม่เข้าใจเราเลย เราไม่เข้าใจเราเลย นะ และเราก็ไม่เข้าใจเขาเลย เราไม่เข้าใจว่าที่เขาทำอย่างนั้นเพราะเราโง่ มันเลยเป็นเหนี่ยวนำให้เขาโง่ไปด้วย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  เขาก็มีวิบากเดิมของเขาเรายังไปเติมเขาอีกนี่แหละเราไม่เข้าใจเขา ไอ้วิบากเดิมของเขาก็มีอยู่แล้วกิเลสเดิมเขาก็มีวิบากเดิมเขาก็มีแล้วคุณก็ยังไปเติมเขาอีกอ่ะนี่แหละคุณไม่เข้าใจเขาทำให้เขาทำอย่างนั้น ทำให้เขาโง่อย่างนั้นคุณไม่เข้าใจเขาแต่คุณก็หลงว่าคุณเข้าใจเขา และที่เขาทำอย่างนั้นเพราะวิบากร้ายของคุณนั่นแหละไปดลให้เขาทำอย่างนั้นกับคุณ คุณไม่เข้าใจเขา แต่คุณหลงว่าคุณเข้าใจเขาเข้าใจไหม แต่แท้ที่จริงเนี่ยคุณนะไม่เข้าใจคุณ คุณไม่เข้าใจเขาคุณไม่เข้าใจคุณคุณนะไม่เข้าใจทั้งคู่เลย คุณนะไม่เข้าใจทั้งหมดเลย แต่คุณก็หลงว่าคุณเข้าใจเขา ชัดขึ้นไหม อาจารย์ว่าไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะเนี่ย คุณนะไม่เข้าใจเขา คุณนะไม่เข้าใจเขา แล้วคุณก็ไม่เข้าใจคุณ คุณไม่เข้าใจคุณ คุณไม่เข้าใจคุณว่าคุณที่คุณกำลังรับอยู่นั่นคือวิบากของคุณ นี่แหละคือคุณไม่เข้าใจคุณ เป็นวิบากใหม่วิบากเก่าก็ตรวจเอาเองน่ะนั่นแหละคุณไม่เข้าใจคุณ เป็นวิบากใหม่นั่นแหละที่กำลังโกรธเขาอยู่นะมีวิบากใหม่ด้วย ไม่ชอบใจเขาอยู่นะอยากได้ดังใจหมายอยู่นะวิบากใหม่ด้วยวิบากเก่าด้วยของคุณนั่นแหละที่ทำให้คุณรับผลอยู่นั่นน่ะดลใจให้คุณรับผลอยู่นั่นน่ะคุณไม่เข้าใจคุณคุณไม่เข้าใจคุณ และคุณก็ไม่เข้าใจเขาว่าที่เขายังทำอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะหนึ่งวิบากคุณนี่แหละไปดลให้เขาทำอย่างนั้น และวิบากที่ไปดลนั่นคืออะไรบ้าง น่ะไปเติมความโง่ให้เขาความโง่เดิมของเขาก็มีเท่าที่เขามี ความโง่เดิมของเขาก็มีเท่าที่เขามี ใช่ไหมเขามีกิเลสเท่าที่เขามี เขาจะมีหรือไม่มีกิเลสก็เท่าที่เขามีนั่นแหละใช่ไหมเท่าที่เขาไม่มีนั่นแหละใช่ไหม แล้วเขาก็มีวิบากเท่าที่เขามีใช่ไหม เขามีวิบากเท่าที่เขามีเขามีกิเลสหรือไม่มีกิเลสเท่าที่เขามีใช่ไหม ก็เท่าที่เขามีนั่นแหละและบวกที่คุณเติมให้อีกใช่ไหม ที่เขาทำอย่างนั้นนะ บวกที่คุณเติมให้เขาอีก นั่นแหละเขาจะทำอย่างนั้น นี่แหละ คือคุณเข้าใจเขาถ้าคุณเข้าใจอย่างนี้คุณเข้าใจเขา และคุณก็เข้าใจคุณ แล้วพอเข้าใจปุ๊บเป็นไง ทุกข์คุณหาย พอทุกข์คุณหายเป็นไง โอ้ตกลงมาเติมความฉลาดหรือเติมความโง่ให้เขา เติมความฉลาดให้เขาเลย ปัญญาคุณเกิดและเป็นพลังสันนิธานทำให้เขา ลดกิเลสได้ระงับกิเลสได้ทำให้เขาเบาลง ทำให้เขาลดกามพยาบาทเบียดเบียนได้จริงๆนะถ้าคุณมี อุเบกขาจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นเลยก็ทำให้เขามีปัญญาขึ้น